สวัสดีครับนานา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมอสเด็กของปลาปัญญาครับ
สวัสดีครับผมนนท์เด็กปลาแบงยาวครับ
ครับผมดวงเด็กตกปลาแบงยาวครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้
ลากปลาในท่อครับ
ลากปลาไม่ทอครับ
เมื่อวานได้ไปไม่พอกินเลยครับ
อืม
อ๋อครับเหลือให้แม่ไปสี่ตัว
พอครับ
<laughs> เอาวันนี้เราจะซ้ำกันมากันท่อเดิมนะครับผม
ครับ
ดูว่าจะมีกุ้งมีปลาเหมือนเดิมไหมนะครับผมยังไงก็
ฝากติดตามชมพวกเราด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
บายลุยครับผม
น่าจะมีปลาเล็ก
เอาขึ้นตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ขึ้นก่อนเอาตรงนี้ขึ้นก่อนลูกอ่ะช่วยไงก่อน
มีป่ะ
ดูดิน่าจะมีนั่นน่ะ
นี่มีวิ่งอยู่
เออเอาแล้วกระแป๋งไม่ได้เอามาเหรอ
อ้าว
เหมือนเดิมเลยพี่มอส
ดวง
เฮ้ยกระสอบไหมครับกระสอบ
กระแปลมากระสอบเอามาดวงไปเอามาจีมกันแต่กระสอบมันจะไม่ตายเดี๋ยวแช่น้ำด้วย
ปลากระจก
เออยกขึ้นเลยดูดิดวงติดอะไร
ลงนู้น ไล่ลงมาเลย
หินครับ
หินครับ
ที่เดิมครับ
อย่าเพิ่งดึงสิครับคุณปล่อยก่อนสิครับมันตึง เออเอา
เฮ้ยเอาหินออกเลยได้ไหมเดี๋ยวเวลาเราหลังเรามาทอดเราจะไม่ได้มาลงงงกัน
มันออกไม่ได้ครับนะ
หนักเลยเหรอโอ้ใช่ไม่ใช่มันเป็นแท่งปูน
ใช่ครับ
มันเป็นแท่งปูน ในแท่งปูนเนี่ยชอบมีปรากฏนะระวัง ระวังว่ามันจะเข้าตะข่ายเราเสร็จเรานั่นไง มีไหม
ติดอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยปนี้มันนิ่มมันนิ่มใหญ่
ไปนี่ไปนี่นั่นไงอยู่นี่ใหญ่ไปนี่ใหญ่มาแล้วบอกแล้วโคมแรก วันนี้ใหญ่มาแล้ว
ไม่เอา
ไปแล้วบอกแล้วไม่เชื่อให้จับให้จับก็ไม่ได้ผูกเผาเหมือนเดิมไม่ได้ซ่อมกันเลย มันก็ไม่ได้เข้าเผาเลยนะมันหลุดเผาอ่ะซ้ำดิยังอยู่ที่เดิมมาแหละ นินใหญ่ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ลากแม่งเลยของนะ
อ่ะลากกันเลยเอางั้นลากเลยลุย ไปลุยเลยแค่นั้นน่ะ
เอาเอาลองนี้ฮะ
ไม่ต้องแกะแล้วลุยเลย
อืมเอาไม้ออก
เอาไม้ออกก่อนเอาไป
นอนขึ้นมาก่อนไล่ปลาทางนี้เข้าท่อ
มอสเด้งถือกล้องตามเข้าไป
อ่ะ
เมื่อน้ำมันใสแล้วสะอาดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินลากเลยว่ะให้ดวงถือกล้องเลย
อ่ะเดินแล้วอ่ะเดี๋ยวดวงถือตามเข้าไปลูกอ่ะ
นอน
เข้าไปลูก ตัวใหญ่ก็ใส่ถุงมาเลย
ครับ
ไปลุย
โอ้ ลูกปลาเข็มเต็ม
อืม
วันนี้หายใจไม่ออกเลยว่ะ
เออรีบลากเลยรีบลากรีบออก
เฮ้ยรีบงมก่อนงมน้าบอกให้งมก่อน
วาง
วาง
รีบงมอะไรบอกนะหายใจไม่ออก
เร็วๆเลยเพื่อน
ลงไปถอยไปเลย
ไปแล้วออกไปเลย
อุ้ยนะ ไปไหนแล้วหายใจไม่ออก
น้าหาย
ไปยังอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยนิ่มนิ่ม
ออกไปเอาขึ้น จับจับจับหัวปลานิลอะ
มาขึ้นมา
ขึ้นมา จริงๆเราต้องได้สองตัวละ
เอาขึ้นมา
เออลองล้วงเลยไม่ไปช่อนมันเข้าอยู่ตรงนั้น อ่ะลงใส่เอาใส่ถุงใส่ เอาไปไป อืมใส่สวยใส่สวย
ดูข้างในร้อนอบอ้าวมากนะ
ไปฉลาดเลย
ผอมแน่ๆผอมแน่ๆ
หายใจ หายใจไม่ออกเลยนี่ยังหายใจไม่
ไปฉลาด
อุ้ยหายใจไม่ออกเลยนะ
ออกเลย
ร้อนมาก
ร้อนแบบโอ้โห
นะรีบลากรีบออก
ใช่ครับ
ผมเลยบอกให้มันรีบเดินนะ
เออ มันร้อนจัดไงวันนี้
นี่ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ไปไม่ค่อยโตเฮ้ยมีไอหลาดด้วยเดี๋ยวเราไปทำนี่ตก
ปลาทอดมันนะ
ตกนี่ตกชะโด
ชโด
ตกชะโดได้เลย
<laughs>
มาช่วยกันแก้
ช่วยแก้ช่วยแก้
เอ้ยอย่าแก้ไม่ต้อง
โอ้เพื่อนอุตส่าห์จะช่วยแก้
เออสะบัดสะบัดก็หลุดแล้วน่ะ
แก้ปากกระจกอะ
มึงให้หางาน แบบนี้ให้กูอีกแล้วเหรอ
เอ อ กัดกันยังเลยพวกมึงนี่
ล่ากันรูที่สองนะครับ ลงเจ๊ปลานิลหนึ่งตัว กุ้งเต้นโดดย่องย่อง
ถึงแล้ว
วางไว้วาง วางเลย โอ้ รู้เลยเมื่อวานมึงเป็นไงกันนี่ดูครับ
ก็อาจจะเป็นเหมือนเองกันเนี่ย
เออ ร้อนไหมเมื่อวานอ่ะ
ร้อนนี่
เมื่อวานนี้เย็น
นอนนั่งในน้ำไงเลยเย็น
มีตัวไหม ดูสิ ไม่ไม่
ไม่มี ไป
ไปคน
ไม่ไหวมันตาย
ไปเลาะตามเครื่องทางเลย
เนี่ยครับ
เข้าไปหมดแล้วมั้ง
เดินตามเลย
ลงงมเลยก็ได้แล้ว
ต้องงมเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปนินนะ ผมว่าใช่ หมกอีกแล้ว
ตรงดิตรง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 ร่องพอดี เห็นป่ะมันจอดอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่ ฮักนี่อะไรเรียบร้อย
งมเลย
ต้องลงต้องลง
นู่นปะ
โอ้ย
นั่นอ่ะขึ้นอ่ะ
โอ้ย
นี่ครับ
ทันวะถ่ายทันวะ
ฐานนะ
มึงเอาไม่ต้องลงให้มันยืนดู
ไม่ผมอ่านตั้งนานแล้วนะ
เออ แต่ตะกี้มีไอช่อน
มี
ใช่
ตะกี้ไอช่อนคู่กัน
มันหมกอยู่แถวเนี้ย
ไอช่อนตัวหนึ่งมันออกไปแล้ว
ใช่หนอเหรอ
แต่วันนี้น่ะเสร็จ
ประชอนเร็วประชอนเร็วนะ
วันนี้อยู่นั่นแหละ เร็วเร็วเร็วไม่ทันมันหรอก
ลองงมก่อนเพื่อน
งมเลยงมเลยดวงงมเลยเอ้ยมอสไอ้นน
นอนนอน
นอนลงนอนลง
ลงเลยลูก
นี่ไงนี่ไง
สไลด์ลงไป เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
นี่อยู่นี่
ระวังออกระวังออกระวังออก
ร้อย เรียบร้อยหนึ่งตัว
หลุดเสร็จใช่ไหมเรียบร้อยโยนขึ้นมา
จับ เดี๋ยวผมวิ่งไป
โยนขึ้นมาโอ้ยใหญ่โอ้ยใหญ่เว้ย แม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไซส์สวยไซส์สวย ไซส์สวยไซส์สวย
ได้เพื่อน
ได้สิ
ลบลบ
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมา อ้าวเนี่ยแหละครับเสร็จ
นะจับเชือกหมดแล้วมีตัวเดียว
เสร็จ อ้าวแป๊บนึงลูก ถ่ายก่อน <laughs> มันจะไปไหน อ่ามันจะไปไหนโชกมาโชกมาลูกนี่หนึ่งตัวนะครับงามงามบายดวง
นี่ครับ
ไปต่อลูก อ้าว ดึงดึงมีมอขึ้นมาด้วย มีตัวเดียวนี่แหละ
เดี๋ยวขึ้นมา
พออีกตัวพูดไปแล้วแล้ว
ปลาช่อน เฮ้ยแต่มันตัวใหญ่กว่านี้มั้งที่เราเห็นอะ
เออ มันรู้เอาเอาไปเรื่อยมันซีเรียสเอาไปเรื่อย
เดี๋ยวยังไงก็มี
เดี๋ยวไปเจอแหล่งที่มันแบบชุมๆเขาเอาตะข่ายลงขวาง
เฮ้ย
แล้วก็เดินไล่เข้าใจป่ะ
ขวางหน้าเลย
เออ แทนที่มันจะรวบแหขึ้นมาก่อนจะไม่ต้องติดจะไม่ต้องลงมันไม่รวบแห แล้วมันขึ้นมาก่อน
แล้วเหียก็ติด
เจริญจำเริญ
เห็นไหมล่ะ แตกโอ้โห
พอดีไหม
ก็พอดีแหละ
ขึ้นมาอยู่นู่นเลยอ่ะ
เออมันก็ออกไปได้ออกไปบ้างอะแหละเพราะมันเพราะมันยาวนู่นเป็นสาย ลงก้อน อ่ะต่อตัวลงไป ไม่มีเลยวะ ไม่ค่อยมีแต่ก็พอมี สองตัวไม่ทันมัน
ปลาอะไรนะ
สูงใหญ่ไม่ทันมัน
พุงใหญ่อะ
อย่างนี้ต้องลงไปงมอย่างเดียว เดี๋ยวให้มันขึ้นเผาก่อน กูยังทำหน้าก่อน ทำหน้าแล้วก็ดูไปก่อนเอาลงกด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 แฮ
ลงเอง
เนี่ยครับ
ไอ้กดไอ้กดที่ไหนกด
ปลาช่อนเต็มแหเลยครับ
หลงจับ
ไอ้กดไอ้กด
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ปลานิล
อย่าทำน้ำอุ่นนะ
ปรากฏปรากฏปรากฏ
ไอ้กดงมไม่เลย
ไอ้กดไอ้กด
แต่เมื่อกี้เต็มปลานิลด้วย
เออนั่นแหละมันมันเป็นฝูง
ใช่
ไล่ไล่ไล่ให้มันให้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 มันเข้าเผา
อุ้ย
ระวังมันยักมือกดอะ
แต่ปลานิลน่ะโดน
ถุงมือ ถุงมือหน้ารถอ๋อมันใส่มือถือไปแล้วนี่
ยายผมมาจับทำปลาเรียบร้อย
เออถุงมืออะ
จบ
ไล่ไล่ต้อนมาเนี่ยเราเอาเอาไปครอบแล้วลงงมงมดูดิแต่เนี้ย น่าจะมีปรากฏเอาขยะออกก่อน เนี่ยน่าจะมีอย่างเนี้ย
แต่เมื่อกี้น่ะฝูงใหญ่อะ
ถุงใหญ่ถุงใหญ่
แต่ผมว่าปลาน่าจะอยู่ในช่องนี้
ใช่เดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวครอบแล้วงม ไอ้กดได้อยู่ในสูงเนี้ย
ต้องมีสักตา
เขาเป็นรอยแตกของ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 
ลองปลานิลหลุดนะเพื่อน
ปลาช่อนมีปรากฏอยู่นะ
ลองปลานิลหลุด
ช้าช้าช้าให้มันเข้าเผา ถ้าดิ้นถ้าดิ้นปล่อยมืองมนู่นขึ้นนู่นแล้วนู่นขึ้นนู่นแล้วขึ้นนู่นแล้ว
นู่นนะปลานิล เออ
ไอ้ไอ้ นนช่วยลูก อ่ะตรงพี่มอสน่ะตรงฝาปีกูเนี่ย แต่ตะกี้ครอบติดนิดนะปรากฏนะตะกี้เนี่ย
มันเนี่ยปลานิล
เฮ้ย
ปรากฏไปไหนอะ
เอา
ไอ้กดหาย
อะไรวะ
เอ้า
แล้วปลานิลน่ะ
หมกมันต้องงมไง เดินมีขี้เลนไหมล่ะ
ไม่คิดเลย
มีครับ
เออมันหมก บอกว่าต้องงมไม่เองไม่งมกัน
นะ
ปลานิลน่ะหลุดไหม
ไปแล้วมีทางแต่กระบอก
อืม
ลองไปดูตรงนู้น
เป็นฝูงเลย
ผมจะผมจะงมผมไม่กล้างมไงผมผมกลัวโดนเงี้ยงมัน
เอา
เดี๋ยวแกะปลาขึ้นเผาก่อน
ดี
นี่ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูรอให้
ลงรอเล่น เยอะเลยที ไหนวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงปลานิลกู ไม่กลัวดิ เรียบร้อย เรียบร้อยเต็มเต็ม
เรียบร้อยแล้วครับ
อาจจะลงสองคนเราอะเองอะ
นู่นน่ะ
ไปป่ะหรืออยู่
อยู่อยู่อยู่
อยู่เปล่า
อยู่อยู่
ช่วยมันไปช่วยกันลูกมามันต้องแกะกิ่งไม้แบบเนี้ย ไหนลูก อยู่ไหม
อยู่อยู่
ไหนวะมันไม่เห็นเลย
มันอยู่ในเหอะ
อยู่ในแหนั่นไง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 อยู่ในแหอยู่ในแห
เห็นไหม
อ่าเนี่ยอยู่ปลายๆเนี่ยกำลังชนแหอยู่เนี่ยตึกตึกตึกเนี่ย อ่าหนูรวบแหรวบแหลงมาเลย
เนี่ย
รวบแหลงมาก่อนเนี่ยแกะลงมาโยนลงมาก่อน
ผมลงเองเหรอ
อย่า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 เออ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 นั่นนั่นนั่นปรากฏนี่หว่า ปรากฏ ปรากฏปรากฏ ดวงแกะตรงนี้ก่อนลูก แกะตรงนี้ก่อนปรากฏปรากฏ
ตรงไหนครับ
เนี่ยกิ่งไม้เนี่ย
โอ้โหเหมือนปลานิลเลยนะ
ปรากฏปรากฏปรากฏ นั่นน่ะคลายคลายนั่นน่ะนั่นน่ะวิ่งชนเผาแล้ว อยู่ออกไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ข้างหน้าเองเลยน่ะเออหน้าหน้าเนี่ยงมดิ
นี่ไงครับ
จับไป
จับเลยน่ะ
จับไป
เรามองมันออกเผานะ
อย่ายกเผาขึ้นก็พอ
กดเผามากดเผาไว้ <laughs> ขุนเลย
ไหนว่าเอ้ยขุ่นเลยนะ
หัวผมลงอยู่เหรอ
ไม่ได้แล้วเอาลวกขึ้นมา
ดึงออกเลย
ลวกมา
นี่
ลวกไปทางนู้นต้องลวกไปทางนู้นส่งแหมันลวกไปลวกไปทางนู้นเพราะปลามันอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่ะลวกไปทางนู้นไอ้ดวง ลวกลวกแหไปทางนู้น ปลามันอยู่ข้างหน้า
อย่าเดี๋ยวดึงเอง
ก็ให้มันลวกไปในน้ำมาแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาด
อ๋อ
ลวกในน้ำแล้วก็ยกขึ้นมา
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
อยู่แล้วล่ะทับมันอย่างนั้นน่ะ
ดึงอย่างนี้ดึงถอยหลังอย่างนี้
เออดูหลังไป ลากช้าช้าช้าไป ปรากฏอยู่ปรากฏอยู่ มีอยู่ก็หลุดอะ
ไม่ใช่ปลานิล
กดปรากฏปรากฏ
ยกขึ้นเลย หลุดเอ้ยอยู่อยู่
อยู่
เออบอกอยู่ก็อยู่สิ น่า ไปมาแล้วปรากฏหนึ่งตัว
ไม่มีไง
ปลาแกกปลาแกก
โอเคงามครับงามครับไปครับ
โอมนะครับโอ้เรียบนะครับ
เรียบร้อย มีมีมี
มีนะมีเห็น
นี่ไงเฮ้ยปลานิลด้วย
ปะนินปะนิน
ดวงเหนือข้างลงงมนะ
นี่ครับ เออใครเห็นละหางอ่ะ
หนึ่งตัวแล้ว
เฮ้ย ปัตตพีปะนินปะนิน
มีหลายตัว มาลงไปช่วยมัน
ไหนตัว
จับเลยจับใส่เลยแล้วก็อุรบแหขึ้นมาเลยล้างแหเลย เรียบร้อยอ่ะใส่ถุงเลย สวยมากสวยงามมากในตัวในตัวนั่นนั่นในตัวเออ
นั่นแหละตัวเดียวกับผมนั่นแหละ
เอาเหรอ
มือ
ตรงนั้นมีตัวสองตัวตรงนั้น
ดวงถุงไว้ได้เลย ช้อนตูดช้อนตูดผ่านไหน
ถุงขาด
ผ่านหน้าไม่เป็นไรเร็วใส่ดิ เดี๋ยวมันจะหลุดมือข้าง อืมเห็นไหม
เรียบร้อย เนี่ยล้างแรกๆขึ้นมาเลยลากขึ้นมาเลย เรียบร้อยสวยๆ อ่าดวงโชว์ เยี่ยมมาก มีอีกหลายตัวตรงเนี้ยมด
มันเห็นไง
อืมอืม
เออคือดวงอย่าเพิ่งขึ้นรอข้างก่อน
อืมไม่ทันแล้ว
เห็นไหม
หมดที่หมดตามไปแล้ว
ไปอยู่สามตัว
อ้าวครับผม
แม่งหมกไอ้เหี้ย
มันหมกมันหมก
ไม่ใช่ไอ้นนท์ไอ้นนท์ขี่ไปไหนก็ไม่รู้นะ
มันหมก
มันก็มาทางนี้แหละ ว่าจะไปเติมน้ำมันได้ว่าจะอะไร
อืม
กุ้งก็กุ้งก็
จับจอม
จับจ้อมเหมือนเดิมโอเคถือไว้นะปล่อย กล้ามขึ้นกันมาดีนั่นแหละ
อืมทันเวลาชกมวย
อืม
กล้ามกล้ามมีแต่ต่อยเขาไม่ออก <laughs> ล้า
<laughs> ล้า
เฮ้ยอันนั้นขุดเลย
แล้วที่ที่
วัดรังไอ้รังวัดที่เขาขายที่ดินนั่นดิ
อ๋อ
จับไปจ๋าแวบจ๋าแวบ
เออยกไว้ยกไว้
อ่าได้สีสวย สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง นี่นี่นะครับผมเด่นแดงแดงแดงนะครับผม
เพื่อน
มาตัวถุงมาว่างั้นเคลียร์แผลที่จะตัดสิน
นี่
พี่มอสว่าแล้วมันต้องมีอีก
สองตัวโลสามตัวโลครับนี่ พระเอกอีกแล้วครับวันนี้
ตอนแรกตอนแรกบอกมีตัวเดียวก็ว่า
เออตอนแรกเห็นว่ามีตัวเดียวแต่มันไม่ใช่ดิ
เออ
วันนี้มาเป็นฝูง
เออมันอยู่สามตัวมัน
ตะกี้เนี้ยที่น้ายินจึงจอดมอเตอร์ไซค์นะก็เห็นหลายตัวอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวเตรียมขึ้นเลย
นี่มันเป็นฝูงอะฝูงเดียวนี่
เออใช่ฝูงเดียวกัน ปลานิลเป็นปลาสัตว์สังคม
อืม
<laughs> ยังอยู่เป็นฝูง แกะดีๆเอาโอเคเก็บชุ่มเก็บเชือกเรียบร้อยอันนั้นอันนั้นมันติดอยู่เนี่ยเนี่ยเชือกเนี่ยนะนะเออดึงออกลูก
วันนี้ ตัวเดียวป๊อต ตัวเดียวป๊อตไง
มัน
คุ้มเลยครับคุ้มเลย
พอมามาเป็นฝูงห้าว
เออ
ตัวเดียวไม่กล้าป๊อต
เออเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ดึงฝั่งโน้นลงเลยป่ะนะ
โอ้ ยนะ
ดึงฝั่งโน้นลงป่ะ
เออไปลงไปช่วยมันกันไป ระวัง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 แผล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 
เฮ้ยอย่าดึงเลยนะพูดถึง
เออเดี๋ยวเพิ่งน้ำขุ่นน้ำขุ่น
ฝนนี้มั้ง โคนขึ้นทางเนี่ย
ลากเลยดีกว่านะ
ลากไป
นี่ มองไม่เห็นตัว ตัวนี้
ดึงมันขึ้นมาไอ้อ้วน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแหม ไม่ไม่ อ่ะดึงเชือกมาโยนเชือกขึ้นไป
หลุด
ไม่ทันมัน
ออกเท้าแน่
อืม
คนน้อยใจ
รู้จักน้อยไป ไปสองคนเนี่ยช่วยกัน ดักไว้ดักไว้
ระวังหน่อย
เชือกขาดขาดขาดใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ระวังหน่อย
อยู่คนละฝั่งเด้อยู่คนละฝั่งเด้
เยอะ เข้าไป
อยู่คนละฝั่งนั่นแหละเอาตีล้วงเลย
เยอะไปสุดไปสุด
สุดเปล่า
พอ
มีเปล่าน้ำลึกเปล่า
ไม่ลึกนะ
ไม่ใช่มันมีโพรงออกไว้เปล่า
แต่ว่าเกี้ยเข้าข้างในเต็มๆอ่ะ
แต่เขาปิดประตูน้ำให้นะ
มา
เขาปิดประตูน้ำให้
ร้อนมันร้อนรอ
มันใหญ่เหรอ
อือ
ใหญ่ดิเป็นคลื่นเลย
ก็เห็นมันขึ้นน้ำอยู่อ่ะ
เป็นคลื่นเลยวิ่งเป็นคลื่นไปเลย
ไม่ทอดไม่ทันแล้ว
นั่นไงนั่นนั่นคุณพักนั่นนั่นนั่น คุณเลยนั่นน่ะ
ไม่โดน
ดูสิจะมีตัวอย่างที่ต้องการหรือเปล่า ว้าย แสดงว่ามันมีรูต้องล้วงต้องลองล้วงดูดิ
ลงลงลง
เอาข้อไปก่อนดิ เอาข้อไปก่อนดิเดี๋ยวมันพุ่งออกมา ไอ้นนท์เข้าไปก่อนไอ้ล้วงเข้าไปก่อน
แต่หน่อย
เอาตีนเอาตีนเอาตีนล้วงๆอ่ะไม่ต้องมือตีนล้วงๆแล้วก็ปิดปิดทางออกไว้แล้วก็เดินเข้าไปใน
ลง
นั่นแหละ คุมไว้ดิ แล้วตีนเอาตีนใหญ่ๆๆดู เข้าไปเลยเข้าไปเลย
แป๊บนะถอดรองเท้าดีกว่า
ใส่รองเท้าดีที่สุด
โคลนลึกอ่ะ
โคนโคน
โคนเหรอ
ใช่
เลยลง ของเท้าลงเลย กูจะมาเกี่ยวเมาพุทคู่เลยนะ
เห็นเห็นเห็นอยู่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 
นี่เกาะกับปูนนั่นอะไรเนี่ย เข้าไป
เกาะปูนไว้แล้วก็ตีคนควานดู มีทางเข้าไว้เปล่ามีอุโมงค์เปล่า
ไม่รู้อะ
อะไร
ปลาสัตว์
ปลาอะไร
แม่งดิ้นใส่ตีนกูเลยเหี้ย
ปนิน
ไม่รู้ไอ้สัตว์กู
วันนี้วันนี้ก็ตะกี้มึงจะเข้าไป
ปนินเมื่อกี้มันเข้าไปมีรูใช่ไหม
นะ เออแต่คนมันตัน
เออนั่นแหละ
เอาเกี่ยวมาเลย
เคลียร์ออกมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอก
กูทำมีกูโดนอะไรปากแล้วเฮ้ยอีกดวง
ดูกระโดด
ให้โดนเด็ก
เคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมา น่าจะมีใบช่อนด้วยน่ะ
มันรู้เข้าไปเปล่า
ตัน
อะไร
ไอ้สัตว์
ไอ้นินกัดตีนเลยดิ
ไม่ใช่นิน
ปลาช่อนเหรอ
เออ
ฮะ
เหี้ยแม่งมันขึ้นเลย
ไอช่อนเนี่ยดิงมเลยมอส
มดงม
สองคนกลัวเลยเหรอ
ไม่มันหนูไม่ชอบไปมันลื่นอ่ะ
มันไม่มีอนาคอนด้าหรอกนะ
ไม่ชอบอ่ะมีถุงมือกูงมอยู่ มดมาเพื่อนมาช่วยกัน มางมด้วยกันนี่
น้ำขี้โคลนไอ้สัตว์
กูเหี้ยอะไรแผลไม่เน่าอ่ะ
นะ มาหัวจะเองเลย
นี่มาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ตัวเดียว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  ตัวเดียวไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่นี่
ไม่ใช่ มันเป็นโคลนอย่างนี้ มันกินเข้าไปไม่ได้
ได้
ลองลองดูมึง
คนคนกล้าลงมาเพิ่งมา แต่กี้งั้นถ้ามันไอ้ นนมันอยู่นะเสร็จแล้ว เสร็จได้ตัวตะกี้เนี่ย
กูน่าเป็นตีนตีนใครไม่ว่าหรอก
นี่มีมาเลยว่ะวิ่งเป็นตัวเดียว แสดงว่าไปแล้วหรือไม่ก็หมกอยู่นี้ ไม่มีแล้ว มาไปง่า ไม่ทันไม่ทันมันไม่ทันมัน ไม่ทันมันไม่ทันมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้มันลงมันไปมันไป
เอาตีลุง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 ดูนี่มันทะลุไหม
นั่นน่ะนั่นน่ะหนึ่งตัวเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ
ปลาอะไร
อันนี้อันนี้
เอาลงไปจบไปเฮ้ย
หวงไอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ข้างใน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  เอาตีลุงลุงเอาให้มันหลักมา
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเองน่ะตัวนึงน่ะ อย่ากลัวปลาดิตะคุบไปเลย
เอาลงไปช่วยมันเลย ลงลงไปช่วยมัน
ตะเพียน
เออตะเพียนก็จับไว้ก่อนแต่ปลานินน่ะเข้าข้างในอ่ะ
เออ ปนิงเข้าในไปแล้วล้วงดูดิ
นนเองยกแหขึ้นมาหน่อยนึง
เออแล้วก็ตีล้วงล้วง
ยกแหให้มันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยให้ลูกแหมันขึ้นมาอยู่เงี้ย
เออเองก็ล้วงก็ตีล้วงๆให้มันให้มันให้ให้มันพุ่งออกมาลึกป่ะน้ำลึกป่ะ ไม่ลึกหรอก
เปิดเปิดแหมาอ่ะ เอ้าอย่าเปิด
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ได้ปะเพียนหนึ่งตัว
เออเออเออ ใส่กระป๋องไป
เนี่ยที่บอกเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะ อ่ะอันนี้ตีล้วงไป ปีนเข้าไปปีนปีนข้ามไปเลย
เอาเข้าไป
ปีนข้ามไป
ตีล้วงตรงรูอ่ะ
เออ
มันมีรูอยู่
นั่นแหละลึกว่าไม่ลึกหรอก
ไม่ลึกไม่ลึก
ล้วงให้มันปามวิ่งออกมา เอออย่าอย่าสำคัญอย่าถอดรองเท้า ไม่มีโพรงเข้าไปเปล่า มีโพรงป่ะมีโพรงเข้าไปป่ะ มันตันป่ะ
ตอนน่ะ
โอ้ ไม่ทันแล้วเพื่อนเลย
เป็นรูเลย
ข้างในเป็นรู
อ่ะงั้นออกเถอะไป
ร้อย
เรียบร้อยแกะดีดิแกะดีดิแกะดีดิ ไปช่วยมันแกะก่อนเดี๋ยวไปช่วยมันแกะก่อนสิ
นะดึงออกมา
ขึ้นมาแล้วครับได้อีกโครมหนึ่ง นะ <laughs> ไม่ช่วยมันหน่อยละ
ยังไม่มีคอนเทนต์ไง
เอาไม่มีคอนเทนต์ไงหลังใช่ไหม
เออน่ะไปโน่นอีก
อะไรอะ คืออะไรอะ
นะไม่รู้ผมจิบน้ำมาขุนเนี่ย แต่โน่นเลาะเลาะไปนี่
นี่ครับพี่มิกสองครับ <laughs> มิกสองมาแล้วครับ
น่าจะรู้มั้งตรงนี้คืออะไร
พวกเนี่ยมึงไล่ไปชนตะข่ายหมดเลยเดินไล่กันเลย
ใช่ เลยใช่เลย
อุ้ย
เรียบร้อย
โดดแล้ว
ร้อยเนี่ยวิ่งกันมาสามสี่ตัวเนี่ย
เอ้า
นู่นเนี่ย น่ะ
แล้วเนี่ย
สูงเลยเนี่ย
แล้วนี่ปลาอะไรอ่ะ
มันนี่เนี่ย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 
เฮ้ยสาวหรือว่าสามเส้น สามเส้นสามเส้นอยู่ไหน
ไม่เห็นถึงเนี่ย น้ำลึกนี่หว่า สามสี่ตัวเนี่ย เพราะมันเอาไปเนี่ย
มีนะ
แต่เดินตรงนี้แหละนี่ขึ้นง่าย รวมมา รวมมาตรงนี้แล้วมันขึ้นตรงนี้ขึ้นง่ายหรอ
โอ้โหนะเต็มเลย
เดินมานี่ลูกเดินมานี่เดินมาเหยียบเงินเลยรองเท้าใส่เปล่า ใส่มาเหยียบขึ้นมาเลยเอามาดึง มือสั่นเลยนะ มือสั่นเลยนะ <laughs> มือสั่น
คุณได้เปล่า เสียงโทรศัพท์ใครวะ ไปเป็นฟอร์มฟอดเลย
ไอ้ฟองฟดเลย
มันจอดอยู่ตรงไหน
แถวๆเนี้ยฟองมันอยู่อยู่แถวๆเนี้ย
โอ้เจอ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 กันยิงกันยิง
นี่ครับ โอ้โห
เรียบร้อย
นู่นไงฟองน้ำขุ่นเลย ครับน้ำขุ่นเลยครับ
ไม่รู้ว่ากูลงแล้ว ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยอย่าทำให้น้ำคุณอย่าทำให้น้ำคุณ ว่าว่าว่า อยู่ของมึงอะ
สองสหายหาวานินนะครับ
ลองดูให้วิ่งไปข้างหน้าป่ะ กูว่าโดนอ่ะ ถอยหลังไม่ก่อน แต่ผมว่าอยู่ในข่ายผมเนี่ย
ก็ตอนหวานปุ๊บฟองไอ้นี่ขึ้นเลย
นี่มันอยู่ตรงเนี้ยแต่มันวิ่งชนอ่ะ
เออ
ขึ้นเงิน รอให้น้ำหายคุยกัน
อ้าว วันนี้เป็นไงผลงานครับ
นี่ครับ
พอได้ครับ
ได้ครับ
นะ
พอได้อยู่ครับ นี่
โอ้ไม่น้อยครับผมนี่ก็กี่โลครับลองยกดูสิ
สามโลได้ไหม
อ่ะกี่โลครับ
ได้อยู่ครับ
สามสี่โลนะ เออ ฮะ สิ ได้หมดทุกอย่างแนวนี้ เออเอาไปวันนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้นะครับผม
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย